ตอนนี้เมนูอาหารไทยที่หนึ่งในดวงใจของอารีฟก็คือ
ป่นปลาอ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 า
อาหารไทยในภาคอีสานที่มีสาวงามแบบบานาน่าแล้วก็แน่นอนว่าก็ต้องมาซื้อปลาในตลาดสดอยู่แล้ว ซื้อมาตัวใหญ่หนึ่งตัว ในราคา 310 ลีลาหรือว่า 242 บาทแพงมากเวอร์เดี๋ยวพี่จะกินเธอให้หมดเลยแพงเหลือเกินโอเคมาเริ่มทำได้ ก่อนอื่นก็เอาข้าวเหนียวที่กินเหลือจากเมื่อวานมาอุ่นก่อนแล้วก็เอาน้ำใส่หม้อไปต้มรอให้เดือดนำปลาที่ซื้อมาจากตลาดเอามาล้างน้ำทำความสะอาดพ่อค้าขอดเกล็ดแล้วก็เอาไส้ปลาออกให้เรียบร้อยละเนื่องจากปลาตัวใหญ่กล้วยก็เลยจะหั่นครึ่งก่อนเอาไปต้มดีกว่าพอน้ำเดือดแล้วก็เทน้ำปลาร้าใส่ลงไปเทเกลือใส่ไปด้วยจะได้นัวๆจากนั้นก็เอาปลาลงไปต้มได้เลยต้มไปสักพักเลยต้มนานๆให้ปลาไปเปื่อยไปเลยค่ะส่วนผักที่จะเอาไว้กินกับป่นก็จะมีแครอทแตงกวาพริกหวานผักสลัดเอามาแช่น้ำไว้ก่อนแครอทกล้วยก็จะเอามาหั่นให้เป็นท่อนๆแบบนี้แล้วก็เอาไปต้มแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ให้เย็นจัดจานด้วยการใส่ผักสลัดก่อนตามด้วยแตงกวา radish แครอทแล้วก็พริกหวานจัดแล้วก็ออกมาสวยงามน่ารับประทานจริงๆแล้วก็หั่นต้นหอมผักชีเตรียมเอาไว้ใส่ป่นหั่นเลมอนเตรียมเอาไว้ด้วยข้าวเหนียวนึ่งเสร็จแล้วเอามาใส่มากลับให้ข้าวระเหยความร้อนแล้วใส่ในกระติบเอาไว้เตรียมพริกสดกระเทียมหลายๆกลีบแล้วก็หั่นหัวหอมแดงประมาณนี้ใส่ลงในกระทะเตรียมคั่วซึ่งกล้วยจะคั่วโดยการเติมน้ำลงไปในกระทะประมาณนี้ก่อนหาฝามาปิดต้มทิ้งไว้สักพักจนน้ำแห้งก็เปิดฝาออกมาคั่วต่อแล้วก็คั่วต่อไปอีกสักพักจนผักทุกอย่างออกไหม้หน่อยประมาณนี้ก็ใช้ได้ละปลาต้มเสร็จแล้วตักออกมาพักให้หายร้อนสักหน่อยแล้วก็ถึงเวลามาเริ่มทำป่นปลากันได้เริ่มจากเอาผัก3อย่างที่คั่วเสร็จมาใส่ลงไปในครกใส่พริกกับหอมแดงลงไปก่อนกระเทียมปอกเปลือกออกก่อนแล้วค่อยใส่ตามลงไปตำให้เครื่องมันแหลกๆจนได้ที่อุ๊ยสามีดันกลับมาพอดีเลยดีใจจะได้กินป่นจุบพี่กล้วยใหญ่เลย ไปไกลๆเลยพี่กล้วยจะได้ทำป่นต่อแกะเนื้อปลาทีละส่วนลงไปในครกเริ่มแกะจากครึ่งหัวก่อนแล้วค่อยตามด้วยหางดูดีๆเอาก้างปลาออกให้หมดด้วยแกะออกง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าต้มนานพอเอาเนื้อปลาใส่ลงไปในครกหมดแล้วเอาสากมาตำเนื้อปลาให้แหลกที่สุดสมกับชื่อเมนูป่นปลานั่นเองจากนั้นก็มาเริ่มปรุงรสด้วยผงนัวน้ำปลา3ช้อนโต๊ะตามด้วยน้ำต้มปลาตักใส่ลงไปก่อนแล้วคนดูว่าน้ำพอหรือยังถ้ายังก็ตักน้ำใส่เพิ่มเข้าไปอีกความข้นหรือว่าความเหลวของน้ำเนี่ยก็ตามแต่ความชอบของคนกินได้เลยแต่ว่ากล้วยชอบแบบน้ำเหลวๆหน่อยค่ะพอใส่น้ำจนพอใจแล้วบีบเลมอนใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวใส่ลงไปครึ่งลูกก่อนแล้วลองชิมดูโอเคยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่งั้นก็บีบใส่เข้าไปอีกครึ่งลูกก็แล้วกันพอชิมรสชาติลองดูอีกครั้งได้ที่แล้วใส่ต้นหอมผักชีลงไปได้คนให้เข้ากันแค่เนี้ยก็ perfect ใส่ถ้วย2ถ้วยไปเลยแยกกันกินถ้วยใครถ้วยมันตามสไตล์ตุรกีโอ้โหเยอะมากจะกินหมดไหมเนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วก็เอาไปเสิร์ฟได้อาริฟก็มานั่งรอเตรียมกินป่นปลาของโปรดของเขาแล้วค่ะ
สวัสดีครับวันนี้อาริฟกินป่นปลา อาริฟ กินป่นปลาชอบมากๆ
ของโปรดอารีฟ number one เลยใช่ไหม
Yes ใช่ครับ
ตอนนี้คือ number one นะคะอาหารไทยของอาริฟ number one นะคะที่ชอบที่สุดนะคือ